วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวันมูหะมัดนอร์มะทา ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีสถานการณ์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีโอกาสเกิดคดีความที่นำไปสู่การยุบพรรคการเมือง และตัดสิทธิสส โดยนายวันมูหะมัดนอร์กล่าวค่ะว่า ส่วนตัวมองว่ากฎหมายที่เป็นอยู่ในขณะนี้อาจจะมีความรุนแรงมากไป ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เรากำลังทำอยู่นี้อาจจะช่วยแก้ไขสิ่งเหล่านี้ไปได้ ทั้งนี้ยังไม่ได้หมายความว่าจะต้องไม่มีกฎหมายบังคับในทางการเมือง แต่โทษยุบพรรคหรือตัดสิทธิตลอดชีวิตค่อนข้างจะรุนแรงเกินไป เพราะนักการเมืองไม่ใช่อาชญากรค่ะนอกจากนี้ค่ะนายวันมูหะมัดนอร์ยังได้กล่าวด้วยค่ะว่านักการเมืองไม่ใช่อาชญากร เขาใช้สติปัญญาอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าเราคิดว่านักการเมืองไม่ใช่อาชญากร โทษจึงสมควรกับความผิด ไม่ใช่การตัดสิทธิ์ สิบ ปี ยี่สิบ ปีตลอดชีวิตหรือยุบพรรค พรรคการเมืองเป็นของประชาชนไม่ควรยุบ เราควรส่งเสริมให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง หากยุบพรรคแล้วไปสร้างใหม่พรรคการเมืองก็จะอ่อนแอตลอดค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN